ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มา รับชมผลงาน นะครับ การล่าปลาช่อนกัน นะครับโอเคครับวันนี้จะได้กี่สักกี่ตัว นะครับจะมีตัวไซโลให้เพื่อนๆได้ดูไหมนะครับก็ รับชมผลงานกันนะครับ เพื่อนๆที่ เข้ามาแล้วนะครับก็ นะครับ ถ้าถูกใจนะครับชอบนะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับโอเคครับไปรับชมผลงานกันเลย อยู่แล้วอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ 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 มาแล้วครับ หนึ่งตัวนะครับ หัวจิก หัวจิกหัวจิก ไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า หัวจิก กับหนอนยางทำงานได้ดีนะครับทำงานได้อยู่โอเค ตัวแรกนะครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม นะฮะ หัวจิก นะฮะหัวจิก กับ หนอนยางสีส้ม โอเคครับ ได้น้ำตะกี้แน่ไม่ต้องมา กัดอีกแล้วครับกัดกัดอีกแล้ว อยู่ไหมครับอยู่ครับตัวนี้อยู่อีกแล้วครับ อยู่ครับ ตัวที่สอง มาเลยนะครับนี่ใหญ่ขึ้นนะครับไซส์ใหญ่ขึ้น โอเค สองแต้มเลยนะครับติดติดกันเลยสองแต้มติดติดเลย <laughs> โอเคครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม นะครับการทดสอบหัวจิกนะครับหัวจิกวันนี้ก็นะฮะ ก็เป็นหัวจิก แล้วก็หนอนยาง สีส้มนะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับติดตามช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม